มีผู้ใหญ่คนหนึ่งบอกเนี่ยครับว่าเขาเป็นพี่สาวเรา
ก็คือคนที่อยู่ในทีวีนั่นแหละก็คือพี่สาวเรา
อ่าใช่ใช่ครับ
บิเฟสต้า Micellar Cleansing Sheet แค่เปิดดึง เช็ด คลีนครบจบในแผ่นเดียว
แล้วเราเคยคิดว่าเราอยากจะเจอเราอยากจะตามตัวอะไรเขาไหม
ก็เขาก็มาที่งานศพแม่ก็บอกว่าเขาจะมานะวันงานศพอะไร
เราอย่าช็อกนะเราอย่าช็อกก่อนนะ
ใช่ไม่ช็อกจริงๆก็ไม่ช็อกค่ะก็คือเตรียมตัวเตรียมใจอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆรู้รู้อยู่แล้วว่ามีครอบครัวที่ใต้แหละก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ได้ช็อกอะไร
อ๋อ
แต่ไม่คิดว่าจะมีครอบครัวที่เหนือด้วยอีกหนึ่ง
วัน ใช่ใช่
แล้ววันที่รู้ว่าพี่สาวเราเป็นดารารู้สึกยังไง
ก็ ตอนแรกก็ เออเราแค่รู้สึกว่าเอ๋อมีพี่ด้วยเหรออะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มองว่าเป็นดาราครับว่าเออเรามีครอบครัวเหรออะไรเงี้ยครับแปลกใจตอนนั้นมากกว่า
มัน อ๋อ รู้ตอนไหนเอาจริงๆที่ที่รู้เลยจริงๆว่าพี่กรีนเป็นพี่
ก็ตอนประกวดเอ เอฟ
ตอนที่ประกวด
สาวเราอะ
เอ เอฟ ยังไม่รู้ครับมารู้ว่าจริงๆก็หลังจากนั้นอีกสักพักระยะใหญ่ๆเลยครับเพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่ายังเด็กอยู่
ยังไม่รู้ อ๋อ ครับ
แต่มารู้ก็อีกหลายปีแล้วเงี้ยครับ
ประกวดเอ เอฟ ปุ๊บนางก็มาเป็นดานางเอกช่องเจ็ดแล้วแป๊บนึงเนาะอย่ากินเนาะ
อืม
แล้วเธอไปเมาส์กับเพื่อนที่โรงเรียนไหมแบบเนี่ยพี่สาวฉันนะเนี่ย
ทำไม
แบบสะกิดเพื่อนอ่ะนี่นามสกุลเดียวกัน
จะเมายังไง
มันเมาส์ฉันว่ามันช็อก
ดูบัตรประชาชนสิ
เออช็อกมากกว่า
มากกว่า
ไม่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 เคยพูดถึงเลยครับ
ไม่เลยนะคะ
ไม่เคย
ว่าว่ามี
ใช่
พูดถึง
พี่สาวเป็นดาราไม่
ใช่
เพราะ
เคยพูดถึง
ใช่
เราก็ไม่เคยเจอเขา
ไม่เคยครับ
เราก็ไม่เคยคือไม่ได้รู้จักกันไม่ได้ผูกพันกันไม่ได้อะไรกันเลยแต่รู้แต่รู้แต่ว่าเอ๊ะคนนี้นะนามสกุลเหมือนเรานะ
ใช่ใช่ใช่ มารู้ก็ตอนนั้นมา ใช่ครับ
แล้วอะไรเป็นสิ่งที่บอกว่า คนนี้แหละคือพี่สาวเรา
เหมือน
ใครเป็นคนมาบอกหนู
เหมือนจำได้ว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งบอกเนี่ยครับว่าเขาเป็นพี่สาวเรา
ผู้ใหญ่คนนั้นเป็นใครก็ไม่รู้เป็นญาติ
เอ๊ะน่าจะเป็น part ฝั่งแม่ผมเนี่ยแหละครับ
อ๋อญาติทางฝ่ายแม่
อ๋อญาติฝั่งแม่
ใช่ใช่ใช่
ญาติทางฝ่ายแม่เขาบอกว่าไง
ก็จริงๆแล้วมีพี่สาว
อ๋อ
ก็ก็ที่เห็นอยู่ในทีวีนั่นแหละอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
เหรอเหมือนละครเลยอ๋อที่จริงมีพี่สาว
ประมาณนั้นประมาณนั้น มันถูก confirm อีกทีนึงมากกว่า
ก็คือคนที่อยู่ในทีวีนั่นแหละก็คือพี่สาวเรา
อ่าใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วเราเคยคิดว่าเราอยากจะเจอเราอยากจะตามตัวอะไรเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยคิดเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่เคยเพราะ
เพราะมันไม่รู้จัก
ทำไมเพราะ
เพราะไม่เคยเจอกันด้วยแหละครับ
กันน่ะ
มันไม่เคยเจออยู่แล้ว
ใช่ก็ก็รับรู้ว่าอ๋อโอเค
รู้แค่นี้ว่าอ่ะนี่พี่สาวก็จบเราก็ทำเรื่องหน้าที่ของเราต่อไป
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
คือ
เออ
ถูกต้อง
ก็เข้าใจนะมันไม่มีใครที่เราจะไปเราจะไปตามหากันแต่บอกว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ใช่ครับตอนนั้นยังเรียนเด็กเด็กด้วยก็เลยไม่ได้แบบ
เราก็ไม่ได้ผูกพันอะไรกันมาก่อนถูกต้องไหม
อ่าใช่ครับ
อืม
เอายายกีแล้วอยู่ดีเธอไปเจอเขาได้ยังไง
ก็คือจริงๆพอรู้หลังจากที่คุณพ่อเสียค่ะก็ก็เขาก็มาที่งานศพ
อ๋อ
อ๋
อ๋อมา
ใช่
อ
งานศพ
เพราะว่า
feel บ้านงาน
แล้วตอนมาก็มากันจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนอะงงมาก
ใช่วันงาน
จัดเก้าอี้ไงว่าลูกนั่งตรงไหน
เออ เออ
นี่ก็งง
วันงาน
ไม่ก็ยัง
นี่ก็งง
ก็
ไม่รู้ด้วยว่าเป็นพี่น้อง
ใช่นี่เขาก็งงพอเขามาถึงเพราะคนมีญาติญาติฝั่งฝั่งป้าอะไรก็เยอะเขาก็ไม่เคยเจอก็
<laughs> งงทุกคนงงหมดเลย ใช่ใช่ ครับ
อืม
อืม
มาไปเจอญาติญาติฝั่งแม่กิน
ก็คือญาติญาติวันหนึ่งหนูหนูรู้ว่าพ่อเสียชีวิต
ครับ
ก็เลยต้องมางานศพ
ใช่ครับ
ปรากฏว่าตอนไปงานศพปุ๊บอะวันนั้นกีนยังไม่รู้ว่านี่คือน้องชาย
จริงๆคุณแม่บอกแล้วค่ะหลังจากที่ป้าเสียปุ๊บอะไรเงี้ยเออแต่ก็ยังไม่เคยเห็นหน้าว่าเป็น
เออ
อืม
ยังไงแม่ก็บอกว่าเขาจะมานะวันงานศพอะไร
ใช่
อ๋อ
เงี้ย
อ๋ออย่า
อ้าว
อืม
ช็อกนะเราอย่าช็อกก่อนนะ
ใช่ไม่ช็อกจริงๆก็ไม่ช็อกค่ะก็คือก็คือแบบเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆรู้รู้อยู่แล้วว่ามีครอบครัวที่ใต้แหละก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ได้ช็อกอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ไม่คิดว่าจะมีครอบครัวที่เหนือด้วยอีกหนึ่ง
วัน ใช่ใช่แต่ก็พอ
แล้วพัตเตอร์ติดต่อกับแม่ของน้องกรีนเหรอครับหรือเขาถึงรู้ว่าเราจะมา
ก็ ใช่ครับ part แม่เขาคุยกันอะไรประมาณนั้นนะครับ
แม่ของเราคุยกับแม่ของ
แม่
ใช่
กรีน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แสดงว่าแม่ของเราก็รู้หมดสิ
จริงๆคิดว่าแม่ก็รู้หมดอยู่แล้ว
เหนือใต้รู้หมดเลย
เขารู้
ใช่
ใต้ใต้เพิ่งมารู้ใต้
กันหมดนะเธอเนาะ
<laughs>
เพิ่งมารู้
ใต้เพิ่งมารู้
ใช่ใช่ครับ
ตอนตอนงานศพ
ใช่
โอ้โห
ใต้เพิ่งมารู้ตอนงานศพค่ะของแม่
อ่า
แล้วตอน
แล้ววันนั้นแล้ววันนั้นเธอได้ warm ตัวมาแบบ
วอร์มตัว
จังหวะแบบไปไหว้พ่อปุ๊บแล้วเออแล้วแบบ
จะว่ายังไงอะไรเงี้ยจะทักทายญาติพี่น้องยังไง
แล้วก็ต้องวันนี้แหละจะเป็นวันที่เดี๋ยวก็ต้องไปเจอพี่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเธอ warm จิต warm ใจมาไหมเออ
วอร์ม
จริงๆเราได้โทรคุยกันก่อนปะเราโทรคุยกันไหมไม่เนาะเธอมาเลยใช่ไหมเราเจอกันอ่า
ไม่ มาเลยครับ เพราะมันมันเกิดเร็วมาก
แล้วก็แบบยังไงอ่ะพอเจอหน้ากันปุ๊บ
ก็เข้าศาลาจุดธูปแล้วก็ ตกใจเพราะว่า
กุศลธรรมมาไป
เพราะคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
เราเราไม่ได้เคยไม่เคยเจอ
อ๋อ
part ของฝั่งครอบครัวป้าเลย
ค่ะ
อืม
พอเราเจอโอ้โหแบบครอบครัวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
วันนั้นวันนั้นมาคนเดียวหรือเปล่ากับแม่
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวเลยเหรอตื่นเต้นไหมวันที่เดินเข้าศาลา
ใช่ครับมาคนเดียว ก็แอบตื่นเต้นปนเสียใจวันนั้นอ่าใช่
อ๋อแต่ในชีวิตเราเจอ พ่อแค่สี่ครั้งห้าครั้งอยู่แล้ว
ใช่ครับเจอน้อยครับเท่าที่จำได้นะมีแค่สี่ห้าประมาณนั้นใช่ครับ
สี่ห้าครั้งเอง
อืม
ยายกินปุ๊บปรากฏว่าเห็นน้องคนนี้ปุ๊บเราอยากจะเริ่มรู้จักกับเขาแล้ว
ใช่ค่ะใช่
หล่อนบินไปเชียงใหม่เลย
ใช่ค่ะ คือที่หนูไป คือก่อนหน้านี้ก็ได้คุยกัน แต่คุยกันแบบว่าเหมือนส่งข้อความไปหากันบ้างตามวันสำคัญวันเกิดปีใหม่อะไร
อืม
อ่าใช่ครับ
เงี้ย ก็ไม่ได้คุยกันเยอะ คุยกันบ้างเป็นยังไงสบายดีแค่นั้นเลย จนเหมือนแบบว่าเออมันมีช่วงที่จะไปเชียงใหม่แบบยาวๆค่ะกินไปทำงาน แล้วกินก็แบบว่าเอ้ยอยู่ต่อละกันอะไรเงี้ยพัตเตอร์ช่วยดูแลหน่อย
อืม
ก็เลยได้ตอนช่วงนั้นแหละที่จะได้เหมือนแบบได้มาคุยกัน แล้วมันเป็นจังหวะชีวิตที่พัตเตอร์แบบเขากำลังเหมือนมีปัญหาชีวิตพอดีเรื่องเรื่องเรื่องร้านเขาเรื่องชีวิตเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยได้คุยกัน
อืม
พอคุยกันมันก็เลยเหมือนแบบ ค่อยๆเรียนรู้กันแล้วก็คลิกกันกลายเป็นว่าเรามีนิสัยที่คล้ายกันเยอะ
อืม
อะไรเงี้ยแล้วด้วยความอายุห่างกันไม่เยอะมันก็เลยเหมือนเป็นเพื่อนกันอะเออคุยกัน
คุยกันรู้เรื่องอืม
จมูกแกเหมือนกันเลยอ่ะ
รู้เรื่อง
จริง ดี เอ็นเอ ในหน้าแก
จริงเหรอคะ
เออ
อะมันวิว
จริงเหรอคะ
feel เลยอ่ะ
อืม
หน้าคล้าย
นั่นแหละเหรอคะ
อืม
พี่น้องกันอืม
คือในบรรดาพี่น้องทั้งหมดรู้สึกว่าคนนี้นิสัยใกล้ใกล้เคียงเรามากที่สุด
อ่ะคืออีกสองคนเนี่ยกินยังไม่ได้มีการแบบคุยกันแบบได้เจอกันแบบสนิทชิดเชื้อขนาดนี้
ยายเจอกัน อ๋อนี่แกยังเจอไม่ครบอีกใช่ไหมแต่เจอพี่น้องครบแล้วแต่ยังไม่ได้สนิทสนม
คือได้เจอกันแค่ผ่านๆค่ะใช่เพราะคนนั้นเขาเด็กกว่าเขายี่สิบหกอีกคนนึงยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อ
เขามีเด็กนะเธอ
ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าจะเรียกว่าอะไรใช่มันแกลบมันห่างกันเยอะแล้วก็เหมือนทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็จะมีแม่เขาดูแลอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่นี่เขาเหมือนตัวคนเดียว
แต่แก๊ปมันห่างกันเยอะกับอายุเรา อืม อืม อืม
คนเดียวเลยเขาเติบโตมาด้วยตัวคนเดียวจากที่กินได้คุยกับเขาอะนะก็เลยรู้สึกว่าแบบทั้งความคิดเอ่ยทั้งการที่เขาทำธุรกิจเองแล้วกินก็อยากทำธุรกิจแล้วก็ได้คำปรึกษาจากเขาเยอะอะไรเงี้ยก็เลย
อ๋อ
อืม
เหมือนทำให้เราแบบคุยกันง่ายขึ้นเร็วขึ้นอย่าง
อื
อืม
เงี้ยค่ะอืม
ม
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์